ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
โอ๊ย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 แม่โอ๊ยโอ๊ยเจ็บแล้วแม่ อะไรอะแม่
ทำไมเป็นอย่างนี้อะ
แม่มาตีแจ็คทำไมอะ
โอ้ยแจ็ค
แม่โอ้
11 ปีทำไมลูกแม่เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้
โอ้แม่พ่อลูกแม่นี่
พ่อเลยเหรอ
โอ้
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับนี่ลูกเปลี่ยนไปเยอะเลยลูก
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
ลูกแค่เที่ยวดึกเองอะแม่
ไม่เจอกัน 11 ปีเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ
ตอนนี้ลูกนี่หน้านำหน้าแม่แล้วนะคะ
เดี๋ยวนั่นเจี๊ยบนั่นเจี๊ยบแม่ของเจี๊ยบไม่ใช่แม่ของผม
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับ นี่คุณกบเนี่ยหรือพี่กบเนี่ย
ครับ
น้องกบแล้วกันนะว่าหน้ายังเด็กอยู่เลยนะครับเล่นเป็นแม่ของเจี๊ยบ
2,000 ปี ใช่แล้วพี่
ใช่ไหมครับในหนังซึ่งจะค่อนข้างจะเป็นคนที่อะไรนะ ชอบจะว่าลูกหรือว่า
ว่าลูก
ค่ะ อันนั้นนี่กี่ปีแล้วอะคะ
11 ปีค่ะ
11 ปี
แล้ว
ไม่เจอกัน 10 กว่าปีแล้วนะโตขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่แล้วครับเสียงเขายังเหมือนเดิมหน้าพี่ยังสวยเหมือนเดิมจริงพี่อันนี้พูดตรงเลยฮะ
แล้วหลังจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน หลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยได้เห็นพี่กบนะคะ
พี่กบก็มีผลงานเล็กๆ น้อยๆค่ะ แต่พี่กบโชคดีได้มาทำธุรกิจนะคะ
ครับ
ด้าน anti aging กับบริษัท Jeunesse Global ค่ะ
ครับ
อ๋อทำธุรกิจส่วนตัว
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราก็ดังมากๆเลยหลายๆคนก็พูดถึงค่ะ
ครับ
แต่จริงๆครีมตัวนี้เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กของพี่กบเลยใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะ ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลาย ๆ คนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจ
ครับ
แต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตา
ค่ะ
ตามท้องตลาดทั่วไป
ครับ
ยังไงอะคะ
ยังไง
ยังไงเหรอคะ
ตัวเนี้ยอย่างแจ็คเนี้ยค่ะ รอบดวงตาเขาเนี่ย
ถุงใต้ตาตายแล้วครับผม
นี่เหี่ยวอย่างกับหัวเข่าเลยอะค่ะ อย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะ ต่างจากที่อื่นยังไง
สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะ มีริ้วรอยเนี่ย บางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อย หรือว่า
จริง
เป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็คนี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเนี่ย
ไม่เกิน 2 นาทีนะคะ
ฮะไม่เกินฮะ
2
2 นาทีนะคะ
2 นาที
ดูดิ
ไว้
หูฝานป่ะครับ2 นาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะ
ค่ะ
3 ปี 5 ปี หรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะ
ค่ะ
แต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมีอะจิลิลีน ซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ครับ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้มันค่อยๆจะ
ใช่
ในภาพเนี่ย
ไหนพี่ดูดิ
ใช่ค่ะ
คืออธิบายซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลย พี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะ เป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้
นี่เขาจับ2นาทีอยู่ใช่ไหมคะ
30 กว่าวิ 30 กว่าวิตอนนี้30 กว่าวิเองนะกิฟ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ไป
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะ ปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น 5-10 ปี
เฮ้ย
หมายถึงว่าเขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
ใช่
เนี่ย
ค่ะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการ test
เดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะ แต่ว่าเป็น ความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลินค่ะตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะ จะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
ว้าว
อุ้ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
มหัศจรรย์มาก
ว้าว
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โห
เมื่อกี้โอ้ดีมาก่เลยอะหาย
ใช
โอ้โห
ไปแล้วอะ
ถ้าพี่กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะ
ต้องลองแล้ว
เห็นวิดีโอแล้วอาจจะมั่นใจเลยว่ามันใช่
ค่ะ
จริงพี่
อย่างนี้พวกเราชาวตื่นมาคุยนี่ตื่นเช้าทุกวันถ้าสมมติเช้ามามีใต้ตาก็
ใช่ค่ะ
ทาได้เหมือนกันเหรอคะ
2 นาทีเท่านั้น
ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว ตื่นขึ้นมานะคะ มาทำงานมาทำรายการก็พกมาด้วยให้ช่างแต่งหน้าทาให้นะคะ
เห็นบอกว่าวันนี้แม่เอามาแจกพิธีกรด้วยโอ้โห
ใช่แล้ว
จริงเหรอคะ
จริงๆเลย
เลิศจังเลยอ่ะ
โอ้
นะคะ
ดูสิ